เป๊กและธัญญ่ายอมยุติทุกเรื่อง มายุ่งกับเมียที่เคารพคบไม่ได้ หาความสุขจากสิ่งที่มี เป๊กและธัญญ่ายอมยุติทุกเรื่อง ทนายเจมส์โพสต์รูปคู่เป๊ก เผยคำพูดมายุ่งกับเมียที่เคารพคบไม่ได้ หาความสุขจากสิ่งที่มี ดีกว่าแสวงหาความสุขจากสิ่งที่ขาด หลังเป็นดราม่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับธัญญ่าธัญญาเรศกับอิงอิง สาวคนสนิทอีกคนของเป๊กสัณณ์ชัย สามีของธัญญ่าที่เข้ามาวุ่นวายกับชีวิตน้องลียา ด้วยการส่งข้อความมาหา จนทำให้ธัญญ่าต้องออกมาฟาดกลับแรง ลั่นเด็กคนนี้อยู่ไม่เป็น และเตรียมฟ้องเอาผิด โดยได้ปรึกษากับทนายเจมส์ทนายความคนดังแล้วล่าสุดทนายเจมส์โพสต์ภาพคู่กับเป๊กสัณณ์ชัย พร้อมข้อความที่เหมือนเรื่องนี้จะจบเคลียร์แล้วด้วยดีว่า มายุ่งกับเมียที่เคารพคบไม่ได้ พี่ชายท่านหนึ่งได้กล่าวไว้ แสวงหาความสุขจากสิ่งที่มี ดีกว่าแสวงหาความสุขจากสิ่งที่ขาด พี่เป๊กและพี่ธัญญ่าแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธี ยอมยุติทุกเรื่องที่อาจจะมีผลกระทบต่อจิตใจลูก และเห็นแก่ประโยชน์ของลูกเป็นอันดับหนึ่งอยู่ให้เป็นเย็นให้ได้ #คนดูแลสามี 2020 ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ